สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกร นิวจาก Queen of Cups by News นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้หนาวมาก หนาวจริงๆนะคะ แต่ว่าไม่เราไม่ได้เปิดฮีเตอร์ แต่เรามีตัว แผ่นที่มันอุ่นๆเนี่ยนะคะ เพราะว่าห้อง เป็นอีกห้องนึงไม่ได้มีประตู <laughs> ก็เลยไม่ได้เปิดนะ ก็จะหนาวๆดูเอสกิโมนิดนึง อ้าว เอิ่ม การดูดวงของเรานะคะ เช่นเคยเนาะวันเดือนปีเกิดราศีอะไรพวกนี้เช็คได้ที่ใต้คลิปเราลงไว้ให้เช่นเคยแล้วนะคะ แล้วก็การดูดวงของเราเป็นการดูดวงแบบภาพรวมนะคะ เป็นแบบ general ไม่ได้ระบุเจาะจงของคนใดคนหนึ่ง อันนี้ขอให้เข้าใจตรงกัน มาดูกันดีกว่าค่ะว่าเดือนนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง ชาวราศีมังกรภาพ general ก่อนเนาะ คุณได้ไพ่โลงศพไพ่หนังสือแล้วก็หอคอย อันนี้ไม่เหมือนหอคอยของ ทาโร่นะคะ เอิ่ม ไพ่บอกว่าเดือนนี้นะ มีเกณฑ์ที่คุณจะสิ้นสุดสัญญาอะไรบางสิ่งบางอย่าง มีการ end of contract ก็คืออาจจะเช่นปิดบัตรหรือว่าสิ้นสุดสัญญาแล้วก็เพื่อที่จะไปต่ออย่างอื่นใหม่นะคะ หรือว่าดันอะไรบางสิ่งบางอย่าง มีการเปลี่ยนแปลง มีการจบ มีการเสร็จสิ้นนะคะ เพื่อที่เข้าสู่ความมั่นคงอย่างอื่น ดังนั้นเดือนนี้นะ ใครที่กำลังมอง กำลังที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ลองเช็คให้ดี เป็นโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ได้รับการต่อยอด อาจจะต้องเอ็นจากตรงนั้น เปลี่ยนบัตรเครดิตใหม่ เปลี่ยน คอนแทคของโทรศัพท์มือถืออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะ มีการสิ้นสุดเกิดขึ้น ทีนี้มาดูในเรื่องการงานกันบ้างค่ะ การงานไพ่ใบแรกของคุณได้ไพ่ดาบหนึ่งดาบนะคะ สี่ถ้วย โอ้เดทขึ้นมาอีกแล้ว ดังนั้นชาวราศีมังกรเราเห็นถึงความที่มันมีการกัดมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงแบบฉุดกระชากลากถูแบบหักดิบไปเลยบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นสำหรับคนบางคนอาจจะมีแค่เฉพาะบางคนนะคะ อาจจะมีการสิ้นสุดสัญญางานนะคะ end of contract ลาออกจากงานหรือว่าโปรเจกต์นี้ส่งมอบแล้วจบแล้วเลยตัดจบให้ได้ให้เรียบร้อยอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นนะคะแล้วก็มี ผลของมันอาจจะไม่ค่อยมีความพึงพอใจสักเท่าไหร่ แต่มันเป็นสิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องจัดการให้เรียบร้อย ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องตกงานนะคะ มันหมายถึงว่า อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงของใครบางคน มีเกณฑ์สิ้นสุดอะไรบางสิ่งบางอย่างในที่ทำงานก็ได้ บางคนหัวหน้าเกษียณอะไรเงี้ย ซึ่งเป็นหัวหน้าที่เราชื่นชอบอย่างเงี้ยก็มีผลเหมือนกันก็เกิดขึ้นได้เช่นกันนะคะ หรือตัวเองอาจจะออกจากตรงนี้แล้วไปทำธุรกิจใหม่ๆอย่างอื่นก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่สำหรับท่านที่ทำงานประจำนะไพ่บอกว่ามันจะมีเกณฑ์อย่างที่ว่าเนาะ มันมีอะไรบางอย่างที่จะต้องจบสิ้น สิ่งที่ทำมาแล้วแฮปปี้หลายๆอย่าง หรือว่าค่อนข้างดีอะไรเงี้ยคุณรู้สึกพอใจ ก็จะมีการจบเพื่อจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ หรือว่ามีเกณฑ์กฎการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น หัวหน้าย้ายอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะถามว่าเป็นผลกระทบอะไรโดยทั่วไปไหมเขาบอกว่าไม่มีผลกระทบหรอกนะเพียงแต่ว่าความเป็นอยู่ที่เคยสุขสบายอกสบายใจอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปอาจจะไม่เหมือนเดิมต้องไปทำความรู้จักใหม่หกเหรียญหมายความว่าคุณอาจจะต้องมีการสำหรับบางคนนะคะอาจจะต้องมีการปรับตัวใหม่ไปขอ statement ใหม่หรือ อะไรบางอย่างเพื่อที่จะทำต่อไปให้ได้นะคะเพิ่มเติมเพื่อที่จะมา continue ต่อหรือว่าบางคนอาจจะไปปิดยอด ปิดยอดกยศก็ใช้ได้นะโดยที่ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ไปอุดไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะปิดหนี้ปิดยอดอย่างเงี้ยเป็นไปได้เหมือนกัน นะอ่ะทีนี้สำหรับท่านที่อ่ะมาดูเรื่องการเงินกันนะคะการเงินได้ไพ่แปดถ้วยสิบถ้วยแล้วก็ไพ่ Judgment เนี่ยไพ่ถึงบอกว่า เสียงเราจะสั่นๆหน่อยนิดนึงนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเย็น ไพ่การเงินนะคะ มีการที่คุณจะ ใช้เงินเพื่อไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างตามที่มันถูกต้องใครที่มีหนี้มีสินหรือว่ามีปัญหาค้างคาอยู่สิ่งถ้าเกิดคุณถ้าเกิดคุณถูกเป็นฝ่ายถูกต้องคุณจะได้รับการชดเชยแต่ถ้าเกิดคุณเป็นหนี้อยู่คุณจะต้องเอาไปจ่ายนะคะไพ่ขึ้นมามันมีให้ระวังค่าปรับระวังการเสียเงิน เสียเงินเงินก้อนตามที่มันควรจะเป็นตามที่กฎหมายสั่งเป็นความถูกต้องที่ควรจะเกิดขึ้นนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าแย่ซะอย่างเดียวบางทีอย่างที่บอกเมื่อกี้นะมันมีเกณฑ์การปิดบัตรเครดิตปิดบ้านปิดกยศปิดหนี้อะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่คุณจะไปเริ่มต้นเฟสใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นเราเห็นหลายๆคนนะคะเอาไปบางทีมันก็เป็นการซื้อซื้อความสะดวกให้กับตัวเองนะไปผ่อนนู่นผ่อนนี่อย่างเงี้ยก็เป็นไปได้หรือสำหรับบางคนอาจต้องใช้เงินไปกับลูกหลานบุตรบริวารนะคะก็ เดือดร้อนไหมนะถามว่าตัวเองเดือดร้อนไหมเดือนนี้ไพ่อาจจะบอกว่าค่อนข้างที่จะตึงพอสมควรนะคะแต่ตึงในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าไม่มีเลยนะแต่มันเป็นการที่เราไม่สามารถใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายหรือใช้ชีวิตแบบลักชูอย่างที่ควรจะเป็นเดือนนี้ถ้าบริหารจัดการดีๆก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะก็รัดเข็มขัดนิดนึงอะไรคนที่เคยกินข้าวนอกบ้านกาแฟแพงๆก็อาจจะต้องลดลงชงกาแฟกินเองอะไรประมาณนี้นะคะก็ยังพอไปได้เรื่อยๆแต่สำหรับคนที่กำลังเดือดร้อนเรื่องเงินไพ่บอกว่าคุณไม่ต้องห่วงคุณบริหารจัดการได้แล้วก็เงินที่คาดหวังก็มีโอกาสที่จะได้ตามสมควรตามที่มันควรจะเป็น ไม่ใช่มากกว่าไม่น้อยกว่าหรอกถ้าใครที่บอกว่าลูกหนี้เขาจะเอาเงินมาคืนไหมไพ่บอกว่ามันมีโอกาสที่จะได้คืนแต่อาจจะไม่ได้คืนทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างยัง ขาดขาดหายหายอยู่นะคะแต่ว่าเขาก็ไม่หายไปทั้งไหนไปไหนหรอกค่ะเขาก็จะเอามาคืนให้อยู่พอสมควรได้อยู่แต่อาจจะไม่ครบทั้งหมดอะไรประมาณนี้หรืออาจจะเลทนิดหน่อยแต่ก็จะได้มาซึ่งเงินเหมือนกันนะคะไม่ต้องห่วงเอาล่ะทีนี้มาดูเรื่องสุขภาพและการเดินทาง มาดูว่าไพ่จะพูดเรื่องอะไรก่อนไพ่ขึ้นมาเรื่องสุขภาพหลายๆอย่างไพ่บอกว่าเดือนนี้คุณจะมีเรื่องเครียดค่อนข้างเยอะไม่สบายอกสบายใจถึงขั้นอาจจะมีปากเสียงกับคนรอบข้างนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากจะให้ระมัดระวังในเรื่องการสูบฉีดกล้ามเนื้อหัวใจเนาะไพ่มันขึ้นมาแบบนี้เป็นไพ่หัวใจถูกดาบแทงอีกอย่างหนึ่งก็คือให้ระวังฝนฟ้าอากาศนะคะอากาศเปลี่ยนอาจจะมีอากาศอาจจะมีอาการป่วยไม่สบายน้ำมูกไหลอะไรเงี้ยเกิดขึ้นได้แล้วก็มันเหมือนมันมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณทำให้ไม่สบายอกสบายใจทำให้กังวลถึงเรื่องที่อยู่อาศัยหรือว่าการจะใช้เงินคือวางแผนในอนาคตแล้วก็จะเดือดร้อนวุ่นวายหรือบางคน มีเกณฑ์ที่จะเดินทางแต่ว่ายังหาเงินไม่ทันอย่างเงี้ยก็ทำให้ไม่สบายใจได้แต่ไพ่บอกว่าไม่ต้องห่วงนะไพ่แปดดาบขึ้นคุณจะสามารถผ่านทะลุลุล่วงไปได้ไม่รู้ว่าวิธีอะไรก็ตามแต่คุณจะสามารถจัดการบริหารสิ่งนี้ไปได้นะคะใครที่กังวลว่าจะหาเงินมาไม่ทันจำเป็นต้องจ่ายแล้วนะไม่ต้องเครียดไปพอถึงเวลามันจะมีลู่ทางสักอย่างหนึ่งของคุณแต่เรื่องสุขภาพก็อยากจะให้ระมัดระวังจริงๆโดยเฉพาะอากาศเปลี่ยน เป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้โควิดก็ยังไม่ไว้วางใจนะคะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ถ้ามีโอกาสได้ฉีดวัคซีนหรือว่าไปกระตุ้นภูมิอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ดูแลตัวเองตรงนั้นด้วยนะเราค่อนข้างที่จะมันมีเรื่องฝนฟ้าอากาศแล้วก็ทำให้ไม่สบายอันนี้เป็นมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องความรักกันนะคะ ความรักนะเราจะขอเริ่มจากคนโสดก่อนค่ะคนโสดคุณได้เหมือนเดิมเลยค่ะนี่สับไพ่แล้วนะสับไพ่แล้วนะไพ่ หนึ่งดาบนะคะ จับอะไรไม่ค่อยอยู่มือมันชาไปหมดเลยสี่ไม้เท้า แล้วก็ไพ่ message the message ไข่ไพ่ temperance นะคะ ไพ่บ่งบอกว่าเดือนนี้นะมีคนมีโอกาสเข้ามาไหมมีค่ะมีคนโสดมีโอกาสเจอคนถูกอกถูกใจหรืออาจจะเป็นคนเก่าคนที่เคยคุยคนที่เคย ไปหยอดเขาไว้อะไรอย่างเงี้ยกลับเข้ามาในชีวิตได้แม้กระทั่งแฟนเก่าก็มีโอกาสแต่ถามว่าจะไปต่อได้ยาวๆไหมไพ่ตัวนี้เป็นไพ่ที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายวันนี้ดีพรุ่งนี้ขี้เกียจแล้วไม่อยากคุยแล้วอย่างเงี้ยแต่ว่าในช่วงระยะเวลาหนึ่งก็จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกสบายใจทำให้หัวใจมันพองโตขึ้นมาได้อีกรอบหนึ่งนะคะแต่ ต้องบอกก่อนเลยถ้าเป็นคนที่คุณเคยบอกว่าแบบเนี้ยฉันไม่เอา คุณก็จะไม่เอา ต่อให้เขาดีแค่ไหนเปลี่ยนมาแล้วก็ตามคุณก็จะมีกำแพงบางสิ่งบางอย่างในใจของคุณตั้งเอาไว้ทำให้มันไม่สามารถพัฒนาความรักไปได้ที่ควรนะคะ มีอีโก้ค่อนข้างสูง แต่เปิดใจเอาไว้เถอะเดี๋ยวมันมีเดี๋ยวก็จะมีคนเก่าๆวนเวียนเข้ามา โดยเฉพาะถ้าคุณไปพอพักผ่อนอ่าเรียกได้ว่าพักผ่อนหย่อนใจผ่อนคลายหรือเจอคนเก่าๆ ความรู้สึกเดิมๆอะไรเงี้ยมันก็จะกลับเข้ามาในชีวิตนะคะ หรือแม้กระทั่งเป็นคนใหม่ที่พยายามเข้ามาหาเรา ก็มีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนแฟนเก่าฉันจังเลยอะไรอย่างเงี้ย อืม นะคะ ก็เป็นเดือนที่มีเข้ามาแต่ อืมยังไม่ เต็มที่สักเท่าไหร่ เอาเก็บไว้ข้างๆก่อนละกัน พัฒนาไปได้อีก แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อน เพราะว่าคนนี้อาจจะมาไวเคลมไวนิดหนึ่งนะคะ เอาล่ะ แล้วคนที่มีคนคุยล่ะ มีคนคุยสามเหรียญ Page der Schwerter นะคะ Page of Swords แล้วก็ Stab คนคุยนะคะ ดูเหนื่อยๆดูเอื่อยๆ ช่วงต้นเดือนเนี่ยมีเรื่องดีๆ คุยกันกระนุ่งกระนิ่งนะคะ บางคนอาจจะมีอะไรทำร่วมกัน หรือว่ามีเรื่องช่วยเหลือเกื้อกูล ชวนนู่นไปนู่นไปนู่นไปนี่ หรือมีเรื่องคุยกัน แต่ช่วงกลางเดือนอยากจะให้ระมัดระวังอาจจะมีเกณฑ์การทะเลาะเบาะแว้ง หรือพูดจาประชดประชัน หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่สบายนะคะ ก็ ก็จะทำให้การคุยกันมันอึดอัดใจ หรือว่างอนๆกันอยู่ช่วงนั้น แต่ว่าปลายเดือนนะคะจะกลับมาแฮปปี้ดีด้ากันเหมือนเดิม แล้วก็รู้สึกสนิทสนมกันมากยิ่งขึ้น ถามว่าจะพัฒนาไปมากกว่านี้ไหมไพ่บอกว่ายัง เพราะว่าฝ่ายมันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ตั้งกฎตั้งเกณฑ์อะไรเอาไว้ แล้วก็ มันยังไม่ไม่ถึงกฎนั้นของเขาอะนะคะในความสัมพันธ์มันก็พัฒนาไปค่อนข้างช้า แต่ว่ามีความมั่นคงประมาณหนึ่ง ถามว่าเขาจะโกหกหลอกลวงเราไหมไพ่บอกว่าไม่หรอกเชื่อใจได้พอสมควร เพราะว่าคุณรู้สึกไหมว่าถ้าไม่เขาอะไรที่เขาทำไม่ได้เขาจะไม่สัญญาปากเปล่าดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่แบบโอ๊ยทำไมคนนี้ไม่โรแมนติกกับเราจัง แต่จริงๆเขาค่อนข้างที่จะจริงใจนะทำไม่ได้เขาจะไม่พูดนะคะ ก็ลองดูไปเรื่อยๆ ยังยังมีโอกาสพัฒนาไปได้ยาวๆอยู่ ส่วนทีนี้คนที่โสดเพราะว่ารอแฟนการกลับมาของใครบางคนดูซิเขาจะกลับมาหาเราไหมไพ่ The Star ไพ่ Six the Moon นะคะ แล้วก็ไพ่ Culture มีโอกาสนะไพ่บอกว่าเนี่ยอยู่เฉยๆสวยๆ เดี๋ยวจะมีพ่อสื่อแม่ชักหรือคนที่เคยรู้จักคนเก่าในชีวิต หาทางเขาจะนำพา เขาจะพาตัวเองกลับวนมาหาเราอยู่ที่คุณแล้วล่ะว่าคุณจะว่ายังไง อย่างที่บอกเนาะคนโสดมันมีโอกาสที่คนเดิมๆในชีวิตที่จะกลับมา ก็เขาก็จะมีเขาก็จะวนกลับมาหาคุณเหมือนกัน แต่คุณจะสนใจกับเขาไหมเพราะว่าเราเห็นถึงคุณมาก็ได้ไม่มาก็ได้ไม่ได้มีผลประโยชน์ใดกับชีวิตฉันเลยเฉยมากๆนะคะ เป็นกัลยาณมิตรได้ไม่เกลียดไม่โกรธแต่จะให้กลับมาเป็นแฟนเหมือนเดิมต้องคิดยาวๆแต่ตัวเขาจะวนเข้ามา บางคนเนี่ยบอกว่ารอเขาพอเขาเข้ามาจริงๆก็รู้สึกว่าก็ไม่มีเขาก็โอเคนะอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนไม่ได้คาดหวังหรอกนะแต่เขาจะเข้ามาเคาะประตูคุณอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้คนที่มีคู่กันบ้างราศีมังกรที่มีคู่คุณได้ The Craft Culture Cement the Culture นะคะแล้วก็ Krone the Schwerter ราชาดาบ ไพ่ขึ้นมา บอกว่า ความรักของคุณนะคะอาจจะเหนื่อยช่วงนี้เหนื่อยแต่ถามว่ารักกันดีไหมยังรักกันดีแต่ทะเลาะเบาะแว้งค่อนข้างสูงโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าทั้งฝ่ายนะเป็นธาตุไฟหรือธาตุ ลมทั้งคู่เนี่ยอาจจะทะเลาะกันค่อนข้างเยอะพอสมควรหรือคนที่ทำอาชีพที่แบบอย่างเช่นถ้าเป็นข้าราชการอะไรเงี้ยมีเรื่องปะทะคารมกันเยอะอยู่พอสมควรนะคะแต่ว่ามันก็จะเรียกว่าหาทางลงตัวกันได้ความรักยังอยู่ดีค่ะแต่มีบางครั้งที่แบบเธอไม่รักฉันแล้วอะไรเงี้ยเป็นการประชดเกิดขึ้นแต่ก็ยังรักกันอยู่นั่นแหละ มีเรื่องไม่ลงรอยกันแต่คนที่เป็นผู้หญิงหรือมีความเป็นเพศแม่ในความสัมพันธ์จะมีอำนาจค่อนข้างสูงบอกไปซ้ายไปขวาไม่ยอมลงเลยอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องมีคนใดคนหนึ่งอ่อนโอนหรือโยมยินยอมผ่อนผัน กำลังคิดคำคิดไม่ออกนะคะในความสัมพันธ์ไปก็ลิ้นกับฟันนะคะแต่สุดท้ายแล้วก็จะสามารถจับมือฝ่าฟันกันไปได้เหนื่อยทะเลาะ กันบ้างตามปกติแต่ก็รักกันดีก็ยังรักกันดีเหมือนกับยอมรับแล้วแหละว่าคู่ของเราเป็นแบบนี้แฟนของเราเป็นแบบนี้นะคะทะเลาะกันเยอะแต่ว่าเราก็เลือกเขามาเองดังนั้นถ้ามีปัญหา จะได้รับการแก้ปัญหาแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าปัญหาที่ มันจะถูกต้องเสมอมันเรียกว่าจะต้องทำให้ถูกใจใครบางคนแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งยินยอมก็จะก็จะสามารถจับมือผ่านกันไปได้ในปัญหานี้นะคะอุ้ย บอกแล้วว่าวันนี้มันหนาวมากแล้วมือแข็งนะหยิบไพ่ค่อนข้างยากเอาละทีนี้มาดูคำแนะนำกันบ้าง สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำสำหรับชาวราศีมังกรไพ่บอกว่า invest your spirit นะคะ decoration นั่นหมายถึงว่าการทุ่มเท give more ไพ่อยากจะให้เราทุ่มเทมากๆไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะคะเมื่อคุณตัดสินใจเลือกแล้วทำให้เต็มที่ทำให้มันเกิดผล ไม่ว่าคุณจะไปต่อหรือจะหยุดหรือจะทำจับธุรกิจใหม่หรือว่าจะลองคือ ในเมื่อเราตัดสินใจจะทำแบบนี้แล้วไพ่บอกไปให้สุดเอาให้เต็มที่มันเป็นโอกาสที่คุณจะแสดงแสดงตัวเองแล้วก็ได้ใครที่แบบ เรียกว่าถามว่าฉันทำถูกหรือยังฉันมันใช่หรือเปล่า ครั้งนี้จะเป็นการที่คุณจะได้แสดงฝีมือได้ทดสอบทดลองดูว่าสิ่งที่เราคิดมันใช่หรือเปล่านะคะ และอีกอย่างหนึ่งไพ่อยากจะบอกว่าดูแลตัวเองดีๆ เสื้อผ้าหน้าผมใครที่ปล่อยปละละเลยตัวเองหรือไม่สบายมานานๆ ลุกขึ้นมาดูแลตัวเองให้เต็มที่นะคะ คนที่ต่อให้ใครมารักคุณก็ไม่มีใครรักคุณได้เท่าตัวคุณรักตัวเองนะคะ ประมาณนี้อ่ะเดือนนี้นะ ปัญหาค่อนข้างเยอะแต่ว่า ไปเถอะค่ะ มันมีโอกาส มันเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายอะไรบางสิ่งบางอย่าง สิ่งดีๆกำลังจะตามมา แต่ว่ามันอาจจะต้องจบไปก่อนนะ ถ้าปัญหามันไม่จบ มันไปต่อไม่ได้ โอเค เจอกันเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ